ครับวันนี้ก็จะมา สาธิตนะครับ วิธีการยกดัมรถพ่วงนะครับ อ่ะมาดูกัน ครับ อันนี้เป็นฮีโน่สองร้อยห้าสิบนะครับหัวหัวซีรีส์ห้าร้อย เราจะยกดัมนะครับ เราก็ต้อง ให้อยู่ที่เกียร์ว่างก่อนนะครับ อยู่ที่เกียร์ว่าง แล้วทีนี้ เราจะยกดัมตัวลูก เราต้องยกคันโยกอันนี้ขึ้นให้หมดเลย ขึ้นให้สุดทั้งสองอันนะครับ ยกคันโยกขึ้นให้สุดทั้งสองอัน ตัวขวานี้ จะเป็นตัวดัมทั้งหมด ส่วนตัวในนี้คือตัวปล่อยน้ำมันไฮดรอลิก ล็อกไว้เวลา เราจะยก ตัวลูกแล้วก็ต้องยกตัวนี้ พอยกตัวแม่ ก็ยกตัวนี้เหมือนเดิมแต่ว่า ตัวแม่อันนี้ไม่ต้อง ถ้ายกตัวลูกคันโยกขึ้นให้สุดทั้งหมดเลย ใส่ให้สุด ทีนี้คันโยกเรียบร้อย เหยียบคลัตช์ ปึ๊บ กดสวิตช์ พี ที โอ นี้ นะครับ แล้วก็แตะคันเร่งส่ง ดัมตัวลูกก็จะขึ้นทีนี้ นะ ดัมตัวลูกก็จะขึ้นละ สุดแล้วทีนี้ เราก็เหยียบคลัตช์อีกที ปิดสวิตช์ พี ที โอ ทีนี้เราจะตบตูดเราจะเดินหน้าเราจะ เคาะดินออกเราจะตบกระบะท้ายให้ดินหลุดแล้วก็ปิด ปิดสวิตช์นี่ก่อนทุกครั้ง แล้วก็ใส่เกียร์ หนึ่งเดินหน้าออกไปนะครับ อันนี้ก็คือเบรกมือนี้เบรกหางของตัวลูก ทีนี้ผมก็จะตบกระบะแล้ว ตบให้ดินออกนะครับ อันนี้ก็คือตัวล็อกลูก เวลาเราจะถอยตรง เราก็ต้องล็อกตัวนี้ก่อน ใส่เกียร์เดินหน้าก่อน เกิดบางทีมันไม่ลงล็อก ทีนี้ก็ใส่ถอยซ้ายสุดแล้วขึ้นตรง พอเราจะเดินหน้าเราก็ยัดเกียร์หนึ่งเข้าไปนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่ามีสายไฟหรืออะไรด้วยหรือเปล่า ทีนี้ก็ปลดล็อกลูก เวลาจะเดินหน้าทุกครั้งนะครับ นี่คือเบรกตัวหางที่เสียงลม นะครับ ทุกอย่างของรถบรรทุกนี้มันจะใช้ลม ทีนี้ก็เอาดัมลง ดัมยังค้างอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้ดัมยังค้างอยู่ ทีนี้ พอเราจะเอาลง พอเราจะเอาดัมลงเราไม่ต้องอะไรสวิตช์อะไรทั้งสิ้นแล้วทีนี้ แล้วก็เอาคันโยกตัวนอกสุดนี้ลงตัวเดียว นะครับ เราก็เอาลงเลย มันก็จะลงแล้วทีนี้ เห็นไหม จะลงช้าลงไวมันอยู่ที่น้ำหนัก น้ำหนักการเก็บคันโยกของเรานี้นะครับ ถ้าเราค่อยๆลงคันโยกมันก็จะ มันก็จะดัมเราก็จะลงค่อยๆนะครับ ถ้า ปึ๊บเรายัด อัดลงไปดัมก็ลงเร็วนะครับ ตามนี้ ยกคันโยกทั้งหมดดัมพ่วงตัวลูก ยกให้สุดทั้งหมดทั้งสองอัน เหยียบคลัตช์ กดสวิตช์ พี ที โอ อย่าลืมว่าต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างตลอดเสมอนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเกียร์ปั๊มเกียร์ฝากนั่นเองนะครับ การยกดัม ก็ประมาณนี้นะครับ ตามนี้แหละครับ โอเค ไปตักดินก่อน ตักดินออกตัวรถนะครับ แล้วก็นี่เลยยัดเกียร์หนึ่งไว้ก่อน มันมีพ่วงมันหนัก ทีนี้ก็ปล่อยเบรกเบรกหาง ลงก็จะดังอย่างนี้ ออกตัว อยู่ในโหมดเกียร์ถอยซะนั่น ออกแล้วทีนี้ เราจะออกจะเข้าแล้วก็ให้ไฟสัญญาณตลอด กลัวมองหน้ามองหลังให้ดีนะครับ นี่แล้วก็ยัด หนึ่งได้แล้วก็ได้รอบแล้วก็ลัดมาที่เกียร์สามเลย นะ โอเค การยกดัมก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าคงจะ ผู้ที่สนใจอยากรู้คงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ